ต้มจืดตักเท่าไหร่คะ
20 บาทจ้า ต้มจืด20เปรี้ยวหวาน20ผัดไก่20ผัดปลาดุกฟู20ไข่บัว30อันนี้30อันนี้30 20มี3อย่างจ้ะ มีนี่มีนี่
น่ากินมากค่ะ ที่ตลาดปู่โพนะคะ แกงตัก20 บาทค่ะ
จานอะไรอีกนะจานฮัลโหลฮัลโหล40 50จาน
พะโล้น่ากินเลยค่ะ
ฮัลโหลถุงละ40 บาทจ้า ไป ครบแล้ว33ถุงเลยนี้ก็30อันนี้เอา30เนาะกับข้าว20ได้จ้าบางอย่าง อันนี้3ถุง อันนี้ถุงเดียว
อันนี้ 30ถุงเดียว
อันนี้3ถุง ป้าจ๋าเดินหน้าเลยป้า30เหรอ
ต้องเข้าคิวนะคะมาตามคิวกับข้าวถุงละ20 บาท
วันนั้นเก่งบอกไปนี่มาขากลับ ขาลง
โอเคอันนี้30นะ
แล้วนะพี่ไปก่อนนะ
ไอ้สายบัวปลาทู
ได้แล้วใช่ไหม
ใส่บัวปลาทู30ตาแล้วก็เป็นหมู
อย่างเดียวเหรอ ไข่เดียวไปนู่นเลย
ย่อยใส่ไข่ไป2แล้วลูก
นี่นะคะตัก30นะคะ
จ้าลูก
ที่ตลาดปู่โพนะคะ
วันนู้นอะไรจ้า
กับข้าวเยอะมากเลยค่ะ
เอา
อะไรด้วย
เปรี้ยวหวานใส่อะไรอ่ะพี่อ้อย
เอาอะไรล่ะ <laughs> เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวถึงคิวแล้วไปสั่ง
ต้องตามคิวใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องเข้าแถวนี้ครับ
ร้านเจ๊อ้อยจ้ะ
ร้านเจ๊อ้อยนะคะที่ตลาดปู่โพนะคะมาอุดหนุนความอร่อย
จ้า ร้านเจ๊อ้อยยำปลาดุกฟูมียำสามกรอบด้วย